ครับ เดี๋ยวตอนนี้กล่อง voltol นะครับ รุ่น อี เอ็ม ห้าสิบ สี่ ก็มาแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ต่อ เพราะคือเพิ่งสั่งตัวนี้เพิ่งมาถึงนะครับ เพราะ Hall sensor ของ มอเตอร์ผมจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กล่อง voltol ส่วนมากจะเป็น จุกใหญ่อย่างนี้นะครับ ต้องหาอะแดปเตอร์แปลงมา ครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะไปไล่สายไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ก็หกโมงกว่าแล้วเนี่ยจะมืดๆก็เดี๋ยวจะไปไล่สาย นะครับต่างๆเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวกลางวันเดี๋ยวจะมาอัดวิดีโอการติดตั้งต่อสายกันอีกครั้งนะครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาติดตั้งกล่อง voltol กันนะครับ อ่านี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะไล่สายกันก่อน นะครับวันนี้ก็หกโมงกว่าแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมา อธิบายกันอีกทีนะครับ เบื้องต้นก็คือให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ mark สายตามไดอะแกรมนะครับในเว็บไซต์ของ voltol นะครับ mark เอาไว้ก่อนนะครับที่กล่อง voltol นะครับชุดกล่อง voltol ว่า สายไหนเป็นคันเร่งสายไหนเป็นไฟเบรก นะครับสายไหน Hall sensor สวิตช์เปิดปิดอะไรต่างๆนะครับ mark ไว้อย่างนี้นะครับเราจะได้ทำงานง่ายนะครับจากนั้นเราก็จะมาไล่สายที่ จักรยานไฟฟ้ากันนะครับว่า ชุดไหนเป็นคันเร่งนะครับเพื่อที่จะมา matching กับกล่อง voltol กันนะครับ ครับอันนี้ก็มืดๆหน่อยนะครับเพื่อนๆพี่ๆ นี่นะครับ จากนี้กล่อง control ชุดเก่านี้จะเป็นกล่อง voltol นะครับ วิธีการของผมนะครับ ผมต้องการจะเอาไว้ทำการทดสอบต่างๆนะครับผมก็จะเลยไล่สายตรงนี้นะครับสีเขียวเป็นคันเร่งชมพูไฟบวกห้าโวลต์นะครับ แล้วก็สีส้มสีน้ำตาลเป็นสายเกียร์นะครับ แล้วจากนั้นผมก็ มาสลับ ขั้วแจ็คตรงนี้นะครับสีเขียวสีชมพูนี่นะครับจะปลั๊กเข้านี้พอดีนะครับแล้วก็ชุดนี้นะครับจะเป็นไฟสวิตช์ ผมก็ทำสายขึ้นมาหนึ่งเส้น แล้วก็สีน้ำตาลสีสีเทาตรงนี้จะขึ้นไป ยัง speed ความเร็วจอนะครับนี่ครับ ผมก็ทำตรงนี้ขึ้นมาเพื่อปลั๊กตรงนี้ได้เลยนะครับนั่นหมายความว่า ในครั้งต่อไปนะครับถ้าเกิดผมปรับจูนกล่อง voltol แล้วก็ต่างๆแล้วนะครับผมก็ยัง สมสมมติว่าผมจะเอากล่อง voltol ตัวเนี้ยไป ทดสอบกับคันอื่นเนี่ยผมก็สามารถเอากล่องตัวเนี้ยกลับมาปลั๊กได้เลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆก็จะใช้งานต่อได้เลยนะครับซึ่งทำให้เราไม่ต้องไปตัดต่อแปลงคือแปลงให้มันเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามา ย้ายสายกันเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะย้ายสายแบตเข้ามากล่อง voltol นะครับ แล้วก็ต่อสายมอเตอร์นะครับแล้วก็นี่ก็ Hall sensor นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาทดสอบกันนะครับอาจจะมืดหน่อยนะครับต้องขออภัยแต่ว่าก็พยายามจับประเด็นเนื้อหาหลักๆเอาไว้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับ นี่นะครับ ก็ผมได้ทำการ เปลี่ยนกล่องนะครับ จากของเดิมใช้กล่องดำชุดนี้นะครับ แล้วก็ผมเปลี่ยนมาใช้กล่อง voltol นะครับ รุ่นใหม่ voltol EM ห้าสิบ ขีด สี่ นะครับ อ่า นะครับ วิธีการนะครับเพื่อนๆพี่ๆก็คือคอนเซปต์ก็คือ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่า สายของ voltol เนี่ยมีอะไรบ้าง ผมเอาสายที่จำเป็นก่อนนะครับ หนึ่ง เราไล่คันเร่งสายเกียร์ นะครับ สายเบรก อ่านะครับ ของจักรยานไฟฟ้าและของ voltol ให้เราทราบก่อนนะครับ นี่ครับก็คือสายของจักรยานไฟฟ้าชุดเดิมเขาจะเป็นสายนี่ครับ หลายๆเส้นอย่างนี้นะครับเมื่อเราไล่เสร็จแล้วเราก็มาสลับปลั๊กแปลงปลั๊ก ให้ตรงกันนะครับ ซึ่ง voltol นะครับ ก่อนหน้าเขาก็จะเป็น high brake นะครับ default high brake เป็นสายเส้นสีม่วง นะครับ ทีนี้เราก็จะเจอปัญหาว่าถ้าเรามาใส่กับจักรยานไฟฟ้าไม่ที่ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ย มันจะต้องไปหากล่องแปลงแรงดันลงมาเหลือ สิบสอง โวลต์นะครับ ทีนี้ผมหาข้อมูลไปก็คือเราสามารถใช้ สายสายปลั๊กนะครับสาย P ขาตั้งเนี่ยครับมาเป็น low brake ได้นะครับ เพราะว่ากล่อง voltol เนี่ยครับ สัญญาณต่างๆเขาจะใช้กาวเป็นตัว trig นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายเกียร์สายปลั๊กสาย ถอยหลัง อะไรต่างๆนะครับ แต่ทีนี้ตัวรุ่นของผมเนี่ยมันจะมีสายเส้นหนึ่ง นะครับ ก็คือเทาดำตัวนี้เป็น default เขาจะเป็น sustain อะไรสักอย่างนี่ครับ ถามว่าเราจะใช้งานสายพวกนี้เราทำยังไงนะครับ อย่างที่บอกกล่อง voltol ก็จะเอากาวมา trig แล้วก็กาวนะครับมา trig แล้วก็มอนิเตอร์ดูที่หน้าจอนะครับ connect กับสายจูนนะครับว่าสายเส้นนี้เป็นอะไร แล้วเราก็ไปดูในหน้า setting นะครับ จากนั้นผมได้ทำการเปลี่ยนจาก sustain ตัวนี้ให้เป็น low brake แล้วก็สามารถใช้งานได้โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปซื้อกล่องลดแรงดันตัว สิบสอง โวลต์มาใช้งานนะครับ โอเคนะครับ Hall sensor ตัวนี้ก็ต้องซื้อสายแปลงมาด้วย เพราะว่ากล่อง voltol ก็จะเป็นชุดใหญ่อย่างนี้นะครับ นั่นก็คือ ปัญหาก็คือ พอผมสั่งกล่องมาแล้วผมไม่สามารถต่อได้ก็เลยบอกเพื่อนๆพี่ๆไว้ว่าให้เช็ค ชุด Hall sensor ด้วยนะครับว่าเป็นแบบไหน ถ้ามันไม่ตรงเราก็ซื้อจากร้านเดียวกับกล่องมาเลยนะครับ ที่มาถึงเราจะได้ต่อเลยนะครับ ทีนี้ อีกปัญหาหนึ่งที่เจอและยังแก้ไม่ได้ก็คือกล่อง voltol นะครับ สายจอเขาจะเป็น one line signal นะครับ แม้ว่าผมไปปรับในโปรแกรมเป็น Speed Hall Speed Meter ก็ไม่สามารถแสดงผลบนจอของเราได้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น ข้อนี้ยังแก้ไม่ได้จุดเดียวนะครับ ในส่วนที่เหลือ low brake นี่ได้หมด คันเร่งสายเกียร์ สายสวิตช์นะครับ อันนี้ก็ชุดกัน รีโมทคอนโทรลกันขโมยนะครับ ก็ใช้งานได้เลยไม่มีอะไร นะครับ Hall sensor ก็ใช้ปลั๊กแปลงก็จบแล้วเรามาไล่สายชุดนี้นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูโปรแกรมกันนะครับ ว่าผมได้จูนอะไรไปบ้างนะครับ ค่าที่จำเป็นก่อนนะครับ เพราะว่า การจูนนี่นะครับ เพื่อนๆพี่ๆต้องนำรถออกไปใช้งานนะครับ แล้วก็ถึงจะมาจูนนะครับผม โอเคนะครับ หน้าแรกนะครับ เมื่อเรา connect เข้ามานะครับ ก่อนอื่นสำคัญเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆต้องเลือกว่าเพื่อนๆพี่ๆใช้แบตกี่โวลต์นะครับ ของผมใช้แบตเดิม สี่สิบแปด โวลต์นะครับ แล้วก็busbar current ตัวนี้ อ่า maximum ก็คือกล่องนี้ได้ประมาณ ห้าสิบห้า แอมป์ แต่ว่าผมเซตไว้ สิบห้า แอมป์นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันมันจะเกี่ยวหรือเปล่านะครับ แต่ว่าในการจ่ายกระแสของเขานะครับซึ่งซึ่งผมก็เซตไว้ให้น้อยๆก่อน ฝั่งนี้เราไม่ต้องเซตอะไรนะครับ ผมไม่ได้ยุ่งอะไรของเขา มาหน้า สอง หน้า สอง ตัวนี้ Sport Mode ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ เอช ดี ซี Enable นี่ก็คือเหมือนกับว่าความเร็วไหลไปนะครับ หมายความว่าถ้าเราขี่ลงควน หรือว่าทางไหลๆเนี่ยครับ ถ้ามอเตอร์รอบมันสูงเนี่ยครับ เรากำหนดไว้ว่าถ้าถ้าถึง เก้าร้อยเจ็ดสิบ รอบเนี่ย ให้เขามีการจำกัดเอาไว้ไม่ให้รอบเกินนี้ เหมือนกับหน่วงแบตมอเตอร์ไม่ให้หมุนเร็วไปกว่านี้นะครับ คันเร่งนะครับ ผมได้ทดสอบมาแล้วนะครับสองช่องนี้มันมีแตกต่างยังไง ช่องแรก Max Speed ของ Low นะครับของเกียร์หนึ่งผมตั้งไว้ สามสิบห้า นะครับ ผมตั้งไว้น้อยๆ เพราะว่าเวลาแบตผมอ่อนๆเนี่ย ผมได้ใช้เกียร์หนึ่งนะครับ แล้วก็เกียร์สองเนี่ย ผมตั้งไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อาจผมอาจจะลดสัก สี่สิบห้า ก็ได้นะครับ เพราะว่าเพื่อให้มันประหยัดพลังงาน แล้วก็ Max Speed Max Speed ตัวนี้ ผมว่าผมผมจะใช้สัก แปดสิบ พอนะครับ ผมผมก็ไม่ได้ อ่า ผมจะเซตสัก แปดสิบ ข้างหลังศูนย์ อันนี้ก็เอาไว้สัก ห้าสิบ ไปก่อนไม่เป็นไรนะครับ ตัวหลังเนี่ยมันเหมือนเป็น torque เพราะว่าผมเคยเซตตัวนี้ค่านี้ให้เป็น ห้าสิบห้า แล้วหน้าสามารถนะหมายความว่าเมื่อเราใส่เกียร์หนึ่งแล้วเราบิดเนี่ย มันก็จะมีจังหวะกระชากฟืดขึ้นมานะครับ ให้รถมันออกตัวได้ดีนะครับ จากนั้นมันก็จะเหมือนกับการออกตัวครับ เหมือนกับช่วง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  torque มาจุดจุดหนึ่งนะครับ เมื่อความเร็วมันไหลไปได้ระดับหนึ่งมันก็จะลด speed ลงมาตาม maximum ที่เรากำหนดตรงนี้นะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้ผมไม่ต้องการให้กระชาก ผมอยากให้มันไปแบบ smooth ฟืดไล่รอบไป ผมก็เซตค่าหลังให้ต่ำกว่านะครับ แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆพี่ๆเลยนะครับ ถ้าอยากให้มันแบบปื๊ดปาดปื๊ดปาดรวดเร็วเงี้ย มันก็ก็ต้องไปลองขี่ดูนะครับ ส่วนมอเตอร์ setting เนี่ยครับเพื่อนๆพี่ๆต้องขอจากทางร้านที่เราสั่งมอเตอร์มานะครับนะครับ ตัวนี้ขอผมก็สอบถามไปทางร้านเขาก็ใช้ล้อเนี่ยมันเป็นแม่เหล็ก ยี่สิบหก pole อะไรเนี่ยครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นค่า หกสิบ แล้วก็ตัวนี้เราสลับกันดูถ้าหมุนล้อแล้วก็ มันมันกลับหลังหรือถอยหลังอะไรเงี้ยครับ เรามาปรับได้นะครับ อ่าอันนี้ display ไม่มีอะไรก็อย่างที่ผมบอกก็คือเราไปเอากาวทิกเข้าไปสายต่างๆ ที่เราอยากจะทราบว่ามันทำหน้าที่อะไรนะครับผม port setting นี่นะครับ อ่า ตัวนี้ parking เดิม parking ถ้าเกิด เออ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆไม่ไปแก้ตรงเนี้ย parking ให้ดู display เสมอนะครับ เมื่อเราต่อกล่องเสร็จ มันจะขึ้น parking เนี่ย มันจะบิดคันเร่งไม่ไปนะครับ ผมผมรุ่นนี้มันมันจะใช้ พี ซี สิบสี่ นะครับ ผมก็ทำการ empty function คือไม่ใช้ฟังก์ชัน parking ตัวนี้ออกนะครับ จากนั้น พี บี สี่ ตัวนี้ครับ ของเดิมก็จะเป็น สิบสอง เป็นนี่ครับ เป็น side sustain อะไรสักอย่างนะครับ ผมก็ปรับให้เป็น low brake นะครับ แล้วก็ลองทดสอบดูนี่ครับ เดี๋ยวผมกำเบรกให้ดูนะครับ นี่ครับ สถานะเบรกเราก็จะใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางนะครับ ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ ในการสั่งกล่องแล้วก็ในการต่อปลั๊กเข้าไปนะครับ ซึ่งของผมก็อย่างที่บอกว่าผมทำปลั๊กให้เหมือนเดิมเลยตัวนี้นะครับ หมายความว่าถ้าผมอยากจะเอาชุดล้อชุดนี้ไปนะครับ ชุดสายของจักรยานคันนี้ ไฟฟ้าคันนี้ผมก็จะเอากล่องตัวนี้กลับไปต่อได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปทำปลั๊กแล้วในในภายหลังนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ